Breathing underwater, deeper than the waves, floating like a feather to another day, another day, another day. Beneath the waves, I find.
พงศาวดารภูตเทพตอนที่ 379 คนบนโลกนี้ทุกคนต่างคิดถึงแต่ประโยชน์ของตนแม้ว่าทุกคนจะเข้าใจปัญหาในนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์แต่ผลประโยชน์ของตนเองต้องมาก่อนจึงคงแข่งแย่งชิงดีกันเมื่อเวลาผ่านไปนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์จึงตกต่ำลงไม่ใช่เรื่องแปลกเมื่อ100 ปีก่อนนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์อยู่ในอันดับ3ของ6สำนักใหญ่แต่ในตอนนี้เรากลับอยู่อันดับสุดท้ายถึงแม้ว่าผู้นำนิกายสือถูมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องดังกล่าวแต่ก็ติดที่3ตระกูลใหญ่เขานั้นจึงไม่มีอำนาจมากพอเนื่องจากทั้ง3ตระกูลใหญ่นั้นมีอำนาจมากมายนักเรียกได้ว่าเหนือกว่าผู้นำนิกายเสียอีก เจ้าหมายความว่านอกจากเจ้าแล้วไม่มีผู้ใดที่จะเปลี่ยนมันได้เช่นนั้นหรอกหรือ ถ้าหากว่าข้าเพียงคนเดียวนั้นก็คงไม่อาจที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้แต่หลังจากที่ข้าได้พบกับกูเป่ยหลี่ชิงหยุนรวมถึงหลงอยู่อินด้วยข้าคิดว่าความสามารถของพวกเขานั้นก็ไม่ได้เลวร้ายนักพวกเขานั้นยังน่าเชื่อถือกว่าคนอย่างกูเหิงหลงเทียนหมิงและหลี่อยู่เฟิงเสียอีกถ้าหากว่ากูเหิงหลงเทียนหมิงและหลี่อยู่เฟิงได้ขึ้นเป็นผู้นำของ3ตระกูลใหญ่นิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์จะต้องเข้าสู่ยุคมืดและล่มสลายไปในที่สุดแต่ถ้าหากว่าให้กูเป่ยหลี่ชิงหยุนและหลงอยู่อินได้กลายเป็นผู้นำตระกูลใหญ่ทั้ง3แล้วล่ะก็เรื่องราวจะต้องเปลี่ยนไปในทางตรงกันข้ามอย่างแน่นอนแม้ว่าข้าเพียงคนเดียวนั้นเป็นเรื่องยากที่จะทำได้แต่ข้ายินดีที่จะใช้กำลังทั้งหมดของข้าสนับสนุนกูเป่ยหลี่ชิงหยุนและหลงอยู่อินให้ได้เป็นผู้นำตระกูลข้านั้นไม่ได้ทำเพื่อตนเองในอีก100 ปีข้างหน้านิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์จะยังคงเป็นที่พักพิงของพวกเราได้ คำพูดที่เจ้าพูดมานั้นก็อาจพอที่จะหลอกเด็กสาวได้ถ้าหากว่าข้านั้นเชื่อเจ้าข้าก็คงเป็นเด็กสาวที่ใสซื่อบริสุทธิ์แล้วล่ะมั้งไม่ว่าท่านป้านั้นจะเชื่อข้าหรือไม่ก็ตามแต่สำหรับท่านป้าแล้วมันก็ไม่ได้เลวร้ายเลยไม่ใช่งั้นหรอกหรือก็จริงอย่างที่เจ้าพูดมาแล้วเจ้าจะทำด้วยวิธีใดกันล่ะสิ่งที่ข้าจะทำต่อจากนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ยากข้าได้แต่หวังว่าท่านป้าจะอยู่ฝ่ายเดียวกับข้าก็เท่ากับว่าท่านได้ช่วยเหลือทั้งข้าและหลงอยู่อินนั่นน่ะมันก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของข้าแต่ถ้าหากว่าเจ้านั้นมีเรื่องให้ข้าช่วยเจ้าก็จงบอกแก่ลูกอินของข้ามาข้าจะลองคิดดูก็ได้ขอบคุณท่านป้ามากเนื่องจากว่านางก็ได้เอ่ยวาจาออกมาแล้วนางคงไม่ผิดคำพูดอย่างแน่นอนด้วยความช่วยเหลือจากยอดฝีมือระดับวิถีแห่งมังกรระดับ9ทุกอย่างนั้นจะง่ายขึ้นอย่างแน่นอนเจ้าเด็กน้อยเนี่ยหลี่เจ้านั้นไม่ต้องการที่จะแต่งงานกับลูกอินของข้าจริงๆงั้นหรอถ้าหากว่าเจ้าแต่งงานกับลูกอินของข้าในฐานะแม่ยายข้าจะไม่ให้การสนับสนุนเจ้าได้อย่างไร เมื่อถึงเวลาลงคะแนนเสียงข้าก็จะพร้อมสนับสนุนให้เจ้าได้เป็นผู้นำนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ถ้าไม่เช่นนั้นเจ้าไม่กลัวหรือว่าถ้าหากว่าลูกอินของข้าได้ขึ้นครองตำแหน่งผู้นำตระกูลก็ไม่จำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือเจ้าเพราะไม่ได้เกิดประโยชน์อันใดกันท่านแม่หลงอยู่อินก็นับว่าเป็นหญิงสาวที่ดีพร้อมในโลกนี้คงมีเพียงไม่กี่คนที่จะไม่ชื่นชมแต่เรื่องของการแต่งงานเป็นสิ่งที่ต้องมาจากใจของคนทั้งคู่ถ้าไม่เช่นนั้นจะไม่เป็นการดูหมิ่นหลงอยู่อินเกินไปหรอกหรือท่านคิดว่าข้าต้องการความช่วยเหลือจนถึงกับยอมทำสิ่งที่เลวร้ายเช่นนั้นด้วยงั้นหรอกหรือดังนั้นสำหรับเรื่องนี้ท่านจะต้องคิดดูให้ดีถ้าหากว่าเนี่ยหลี่นั้นจะหาเหตุผลที่จะผลักดันให้หลงอยู่อินขึ้นเป็นผู้นำตระกูลถ้าหากว่าเขานั้นแต่งงานกับหลงอยู่อินเขาจะได้รับประโยชน์มากมายมหาศาลเพราะอย่างน้อยด้วยชื่อเสียงและอำนาจของตระกูลผนึกมังกรทุกอย่างก็จะดำเนินตามแผนที่คิดไว้อย่างง่ายดายเขานั้นไม่เคยร้องขออะไรจากหลงอยู่อินเลยยังไงก็ตามแต่ไม่ว่าข้าจะพยายามเกลี้ยกล่อมเขาอย่างไรเขาก็ไม่เห็นด้วยเนี่ยหลี่นี่เจ้าไม่รู้จักความโลภเลยหรือยังไงกันเขาช่างเป็นคนที่ไม่เคยทำเพื่อตัวเองแต่กลับทำทุกอย่างเพื่อคนอื่นเท่านั้น ไม่ว่าท่านป้าจะคิดสิ่งใดอยู่แต่ข้าคิดว่าท่านป้ารออีกไม่กี่ปีก็คงจะได้เห็นตอนนี้ท่านป้าจะเห็นว่าข้านั้นเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์แต่ผู้ที่มีพรสวรรค์ที่ล้มเหลวก็มีให้เห็นอยู่มากมาย ท่านไม่กลัวว่าข้าจะไร้ซึ่งความทะเยอทะยานหลังจากที่ได้มั่นหมายกับหลงอยู่อินหรืออย่างไร แน่นอนว่าท่านป้านั้นสามารถที่จะล้มเลิกการมั่นหมายดังที่ท่านทำกับฮู่หยงได้แต่การล้มเลิกสัญญาหลายๆคราถ้าเรื่องนี้แพร่กระจายออกไปจะทำให้ท่านนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงเอาได้นะการมั่นของข้ากับฮู่หยงนั้นเกิดขึ้นระหว่างแม่ข้ากับตระกูลฮูตอนข้านั้นยังเป็นเด็กนักข้าไม่คิดเลยว่าท่านอาจารย์จะคิดเรื่องนี้อย่างจริงจัง ไม่ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเจ้าคืออะไรกันข้ายอมรับว่าเจ้านั้นสามารถหลอกข้าได้ข้าจะให้การช่วยเหลือเจ้าตามที่เจ้านั้นยังทำประโยชน์ให้แก่ลูกสาวของข้าในที่สุด ข้านั้นเติบใหญ่ขึ้นมาในนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าก็ยังมีสิ่งที่เกินกำลังจึงรู้สึกหมดหวังและหลีกเลี่ยงที่จะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวภายในแต่เจ้าเด็กหนุ่มผู้นั้นจะต้องทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปได้เป็นแน่เขานั้นช่างแตกต่างกว่าคนรุ่นเดียวกันยิ่งนักหลงอยู่อินกูเป่ยหลี่ชิงหยุนพวกเขาจะต้องเป็นผู้นำของคนรุ่นใหม่ด้วยบุคลิกของพวกเขาก็นับว่าไม่เลวร้ายนักถ้าหากว่าทั้งสามคนนี้สามารถที่จะขึ้นครองเป็นผู้นำตระกูลในสามตระกูลใหญ่ของนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ได้บางทีทั้งสามตระกูลอาจจะหลอมรวมจิตใจเป็นหนึ่งเดียวกันได้ควบคู่ไปกับการสรรสร้างผู้มีพรสวรรค์ขึ้นมานิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์อาจจะไปสู่ความรุ่งเรืองได้อีกครั้งในเมื่อเจ้านั้นมุ่งมั่นที่จะกระทำเช่นนี้ข้าก็จะให้การสนับสนุนเจ้าแต่ข้าก็สงสัยยิ่งนักว่าเนี่ยหลี่จะสามารถชนะใจผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่ได้ไหม สถาบันวิญญาณฟ้าเป็นสถาบันที่สำคัญที่สุดในนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ที่เหล่าคนรุ่นใหม่มารวมตัวกัน วิถีแห่งมังกรระดับ 9 ได้ปรากฏขึ้นที่ห้องของข้า ข้าคิดว่าผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง 5 คงสัมผัสได้ถึงมัน แต่ว่าข้านั้นไม่สามารถไว้ใจคนอื่นได้หรอกนะ เป็นการดีที่สุดที่ข้าจะไปที่ห้องโถงวิญญาณแล้ววางชะตาวิญญาณของข้าไว้ โชคดียิ่งนักที่หลงซูหยุนไม่ได้คิดจะสังหารข้าจริงๆในคืนนี้
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่อยู่ดีก็มาเซอร์ไพรส์ให้อย่างนี้นะครับตอนแรกว่าผมจะยังไม่ลงเนี่ยหลี่ให้นะครับเนื่องจากว่ามันเพิ่งครึ่งตอนนะครับแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจลงให้ก่อนละกันเดี๋ยวผมขอดูอีก1สัปดาห์ก่อนนะครับเนื่องจากว่าผมไปเช็คจีนมานะครับมันมีบางเว็บที่ลง379แล้วแต่ว่าเว็บหลักๆอย่าง ac.qq นะครับยังไม่ลง379ให้ผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าวันพุธเขาจะไม่มีตอนใหม่ออกมากันนะถ้ายังไงก็เดี๋ยวไว้ดูกันอีกทีนะครับผมขอดูอีก1สัปดาห์ก่อนถ้าเกิดว่าวันพุธนี้เขาออก 379.2 มาให้เดี๋ยวผมขอแยกก่อนละกันแล้วในสัปดาห์หน้าผมจะรวมตอนทุกวันพุธให้นะครับเพื่อให้ไม่เสียเวลารอเดี๋ยวจะรอจนถึงวันพุธแล้ววันพุธงดขึ้นมาเนี่ยก็เดี๋ยวจะยากเลยนะครับเพราะว่าเว็บอื่นนะครับอย่างเว็บ Bilibili นี่คือลง379ไปละแต่ว่า ac.qq ที่เป็นของ Tencent เองนะครับเขายังไม่ลง379ทำให้ผมกลัวว่าเดี๋ยววันพุธนะครับมันจะยังไม่มีตอนใหม่มาให้จะทำให้ทุกคนรอเกอร์ผมก็เลยเอา part ครึ่งหนึ่งมาลงก่อนละกันเดี๋ยวถ้า 379.2 ออกผมก็จะแยกอีกคลิปหนึ่งละกันแล้วถ้าเกิดว่าผมรู้เวลาชัวร์ละโอเคว่าเขาย้ายมาวันพุธเดี๋ยวผมจะรวมตอนทีเดียววันพุธให้นะครับไม่หั่นตอนละถ้ายังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ต้องอยู่ดีๆมาเซอร์ไพรส์แล้วก็หั่นตอนกันแบบนี้นะครับส่วนสัปยุทธทะลุฟ้านะครับเดี๋ยวติดตามวันพรุ่งนี้ละกันขอเลื่อนไป1วัน